ตำกระเทียมค่ะทุกคน ทุกคนนี่นะคะแนวต่างเฮาคักบอสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะ ตอนนี้ก็สิย่างไปตลาดสดวาริชภูมิค่ะเดี๋ยวไปรอกันว่า อีลาสิได้อย่างแน่ปะ นี่เป็นโซนตลาดน้อยนะคะ ทุกคน ตลาดสดวาริช เป็นพวกละ ไปตลาดเสร็จแล้วค่ะทุกคน ได้ของเต็มไม้เต็มมือเลยย่างมือเฮือนกันค่ะวันนี้ ไป เดี๋ยวเรามึงมารู้ว่าเซตอย่างกินนะคะวันนี้ ไปค่ะ กลับบ้านกัน ทุกคนฮอดเฮือนแล้วเดี๋ยวมารีวิวกันว่าอีลา <laughs> ได้อย่างมาในตลาดนะคะ ได้นี่เลยผักกาดดอกนะคะ มัดหนึ่งอันนี้สิบบาทนะคะแล้วก็ได้นี้หอมนะคะ ต้นหอม กะสิบบาทคือกันนะคะมัดนี้พอบ่ได้ออกไปโคก็เลยบ่ได้เก็บมาตั้งแต่ตอนที่อีลาปลูกเนาะแต่ก็ได้ไก่นะคะ ทุกคนมาตัวหนึ่ง เอฟ ซี ถ่ายเบิ่ง ว่าตัวนี้จักบาท นี่ โตใหญ่อยู่ที่จริงอีลา ได้รับบีบมาไว้ได้ตัวว่าเกินสองร้อยนะคะ แต่ตัวนี้ป้ายติดสองร้อยแต่ว่าแม่ค้าลดให้ยี่สิบบาทเหลือร้อยแปดสิบนะคะ ก็ได้มาตัวละร้อยแปดสิบ แล้วก็ได้เนื้อหมูมา นี้นะคะ อันนี้ซอยจะเอาไปเอ็ดเป็นหมูแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวให้อีแม่มาร์กแล้วก็เอาไปตากนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่ผักแพรวนะคะ เพราะว่าจะเอ็ดเมนูซัวไก่นะผู้ใดอยากเบิ่งบอ อยากเบิ่งก็คอมเมนต์บอกไว้นะคะ อันนี้เป็น ผักแพรวเนี่ยค่ะทุกคน อืมสิบบาทนะอันนี้นี่ ผักแพรวสิบบาทแล้วก็ได้ ปลาแดะมานี้นะคะปลาแดะแล้วก็ได้ กระเทียม หอมแดงนะคะ ทุกคน ได้ประมาณนี้ เพราะว่าตลาดเป็นช่วงสี่โมงแลงก็จะเหลือประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วและเมนูมื้อนี้ก็คิดว่าอาจจะเป็นโซไก่นะคะผู้ใดอยากเบิ่งก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะมื้อนี้ก็ไปเลาะตลาดแบบสาวสวยนะคะ ก็ได้มาประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้อีลาจะแกะกระเทียมแล้วก็เดี๋ยวให้อีแม่มักหมูให้นะคะ เดี๋ยวอีลาจะไปตากค่ะเดี๋ยวทุกคนค่ะเบิ่งตอนนี้แกะกระเทียมหรือจะไปตาก ตำกระเทียมค่ะทุกคนโอเค เรียบร้อยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวอีลาจะขยันขยันขยอนะคะ <laughs> จะคั้นนะคะทุกคนนี่ ใส่ถุงมือ หมักและเรียบร้อยใส่กระเทียมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ตะ อีแม่นะคะทุกคน อาจจะรอดพ้นนะคะ จากการสู้คิดเกือบสู้คิดนะบ่แม่นยังบ่สู้คิดเกือบนะคะก็เลยละดีขึ้นหลายแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ดีขึ้นหลายแต่ยังแบบมีเมยเมยเนื้อเมยโตนิดหน่อยนะคะ สารเคมีเนาะค่ะทุกคนนะคะ เอฟ ซี ก็ระวังผู้ใดบ่ทันว่าเกิดหยังขึ้นไปย้อนเบิ่งได้นะคะ โอเคไปไปตากกันค่ะ ทุกคนนี่นะคะแนวตากเฮาคักบออันนี้โบแพงนะซื้อมาน่าจะร้อยหนึ่งค่ะทุกคนขนาดนี้เลย แต่อันนี้มันบ่หลายนะคะเลยตากแต่ถึงเดี๋ยวจะเอาไปห้อยตากแดดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจัง เดี๋ยวจะมีคลิปมาถ่ายปั่นเบิกอยู่นะคะว่าแสบบอนะคะ ตอนนี้เราเอาไปตากก่อน ค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นว่าอีล่าขอตัวกันนะคะจากไหนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยเด้อจ้าคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆพาไปเลาะตลาดนะคะ ได้อย่างมากก็มารีวิว พี เอฟ ซี เบิ่งเนาะแล้วเห็นเฮ็ดเมนูซัวไก่บอกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ คลิปนี้ลาขอตัวกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณค่ะ